ผู้คนมักพูดถึง‘วีรบุรุษ’ราวกับเป็นเงาในตำนาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังหนึ่งกระบี่หนึ่งใจนั้น เปื้อนด้วยเลือดกี่หยด สูญเสียคนที่รักกี่ครั้ง และต้องเดินตามลำพังผ่านคืนหนาวอีกกี่พันคืน วีรบุรุษแท้จริงจึงไม่ต้องการเสียงสรรเสริญ หากแต่ต้องการเพียงผู้หนึ่งที่เข้าใจในความเงียบของเขาเท่านั้น ใต้หล้าอาจมีดาบนับหมื่น มีตำราลับนับแสน แต่ไม่มีสิ่งใดลึกล้ำเท่าดวงใจของมนุษย์ ผู้ที่กุมกระบี่อยู่เหนือยอดเขา มิใช่ผู้มีวรยุทธ์สูงสุด หากแต่คือผู้แบกความเจ็บปวดไว้ลึกที่สุด และยังคงเลือกที่จะไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น เพราะผู้ที่ผ่านพ้นความมืด ย่อมรู้คุณค่าของแสงสว่างได้ดีกว่า